แยกตัวประกอบของ สี่สิบสอง กันครับ มาเขียน สี่สิบสอง ก่อน สี่สิบสอง นี่นะครับ การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนให้อยู่ในรูปการคูณกันของตัวประกอบเฉพาะ ตัวไหนที่ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราก็แยกออกไปแยกออกไปเรื่อยๆ สี่สิบสอง นี่ให้เอามองดูว่ามันเกิดจากเลขอะไรคูณกันครูดิวมองว่ามันคือเจ็ดคูณหก เจ็ด หก สี่สิบสอง ตัวไหนเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเรา mark ไว้นะครับ ก็คือเลขเจ็ดนะครับ ทีนี้หกมันยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะเราก็แตกออกอีกหกมันก็คือสองคูณกับสาม สองกับสามนี่เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่า เจ็ด สอง สามเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เราก็มาเขียนในอยู่ให้อยู่ในรูปการแยกตัวประกอบของ สี่สิบสอง สี่สิบสอง ก็เกิดจาก สองคูณสามคูณเจ็ดนี่คือการแยกตัวประกอบของ สี่สิบสอง นะครับ เท่ากับ สองคูณสามคูณเจ็ด เป็นคำตอบที่ถูกต้อง จบแล้วการแยกตัวประกอบของ สี่สิบสอง ไว้เจอกันใหม่เทคนิคหน้าสวัสดีจ้า